เจริญธรรมนะคะ ท่านทั้งหลายที่สนใจยินดีใคร่ในธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงปริโภทกันต่อเนาะก็คือปริโภทข้อที่แปดก็คืออาพาธปริโภทเครื่องกังวลคือโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ อาพาธในที่นี้เนี่ยท่านก็หมายถึงโรคชนิดใดชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นมาเบียดเบียนเราได้นั่นเอง เวลาที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เป็นเครื่องกังวลแก่เราได้เนาะในการที่ขณะเราปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ย ก็เวลาที่เราปฏิบัติเนาะเราก็ถ้าเกิดมีโรคภัยเกิดมาเบียดเบียนเราเช่นนี้ เราควรที่จะทำยังไง ท่านก็แนะนำนะคะว่าก็พึงที่จะตัดเครื่องกังวลนั้นด้วยการที่ประกอบยาเภสัชหาอยู่ขายยามารักษาโรคนั้นเนี่ยให้หายนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่หายอ่ะทำยังไงนะเรารักษาไปสักระยะหนึ่งเป็นเดือนสองเดือนแล้วก็ไม่ยอมหายนะทำยังไงดี ท่านก็แนะนำให้เราเนี่ยตำหนิอัตภาพนั่นเองนะตำหนิยังไงนะท่านก็บอกว่าให้เราตำหนิอย่างนี้นะคะว่าฉันไม่ใช่ทาสของเธอไม่ใช่ผู้เลี้ยงดูเธอเมื่อฉันขืนเลี้ยงดูเธอต่อไปก็จะประสบทุกข์ในสังสารวัฏอันไม่ทราบเบื้องต้นและที่สุดเท่านั้นฉะนี้แล้วก็พึงปลีกตนไปบำเพ็ญสมณธรรมเถิดนะคะอันนี้ท่านก็แนะนำให้เราติเตียนร่างกายของเราเองเนาะเพราะโรคบางโรคมันเป็นแล้วมันก็เป็นเป็นหายหายไม่เป็นไม่หายสักทีเนาะเป็นแบบว่ามันยืดเยื้อนะท่านก็ให้เราทำเช่นนี้ก็คือติเตียนอัตภาพตนเองหรือเราจะเปลี่ยนกรรมฐานก่อนก็ได้นะคะในขณะที่เราป่วยอยู่เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะรักษาจิตใจของตนเองนะก่อนที่เพราะว่าบางทีเราอาจจะมีกรรมฐานหลักของเราใช่ไหมแต่ว่า แต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยมันไม่สะดวกนะเราก็เปลี่ยนกรรมฐานก่อนนะก่อนที่ก่อนกว่าโรคนั้นเนี่ยจะหายนั่นเองนะคะ ก็ให้เราได้เจริญกุศลให้ได้มากๆนะเพราะว่าขณะนั้นเนี่ยอกุศลวิบากก็อาจจะมาให้ผลส่งผลเรานั่นเองนะคะกุศลที่เราทำในปัจจุบันก็อาจสามารถที่จะเบียดเบียนตัวอกุศลที่กำลังให้ผลอยู่ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นก็ให้เราได้ทำตามตัดเครื่องกังวลคืออาพาธที่เข้ามาเบียดเบียนตามที่ได้กล่าวมานี้นั่นเองนะคะท่านก็แนะนำให้เราได้ทำตามนี้นั่นเองเนาะถ้าเกิดมีความกังวลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะในขณะที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายที่ยินดีในการปฏิบัติสนใจการปฏิบัติหรือว่ากำลังปฏิบัติธรรมอยู่ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยเร็ววันเถิดสาธุนะคะ